สวัสดีครับพบกับผมอนุมา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการย้าย ไอ ดี รูปคนนะครับไป Facebook นะครับวิธีการย้ายนะครับง่ายๆเลยนะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับอ่าทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าไปดูกันเลย สำหรับการย้าย ไอ ดี guest นะครับหรือว่า ไอ ดี รูปคนนะครับไป Facebook นะครับก็เราสามารถเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี guest นะครับก็กดไปที่ตั้งค่านะครับต้นมุมขวาบนนะครับ กดไปตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกไปที่ตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ตัวบนสุดเลยนะครับ แล้วก็มาสังเกตที่คำว่าบัญชีนะครับอ่าสังเกตคำว่าบัญชีนะครับ มันจะมีคำว่าผูก Facebook แล้วก็อื่นๆนะครับ มันจะมีให้เลือกด้วยนะครับว่าเราสามารถผูกกับอะไรได้บ้างนะครับ สามารถผูกกับ Google ได้ หรือว่าผูกกับบัญชี Twitter ได้ ผูกกับ วี เค ได้นะครับ มีอยู่สามอย่างแล้วก็รวม Facebook เป็นสี่อย่างนะครับ ในกรณีที่เราจะผูกกับ ไอ ดี อย่างใดอย่างหนึ่งได้เท่านั้นนะครับ สมมุติเราผูกเฟซปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถไปผูกกับ Twitter หรือว่า Google แล้วก็ วี เค ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะไปผูก Google แล้วก็เราก็ไม่สามารถจะมาผูก Facebook ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับอ่าโอเคสำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็จะกดที่ผูก Facebook ทีเนี้ยเวลาเรากดผูก Facebook นะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็ให้เรากรอกตรงนี้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือหรืออีเมลนะครับ แล้วก็กรอก Facebook ของเราเข้าไปนะครับ กรอก Facebook ของเราเข้าไปปุ๊บ เวลาเรากดเข้าสู่ระบบปุ๊บ กดตกลง ยินยอมให้เข้าสู่เนื้อหาหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Facebook ของเราปุ๊บกดยืนยันก็จะสามารถผูกได้เลยนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราอยากจะผูกกับบัญชีอื่นนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ บัญชี Google นะครับ บัญชี Twitter หรือบัญชี วี เค นะครับ บัญชี Google นะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ก็สามารถกดค้นหาวิดีโอในช่องผมได้นะครับ ในการค้นหาการผูกบัญชีไว้กับบัญชี Google นะครับ แต่การผูกบัญชีไว้กับ Facebook นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็มันจะลิงก์ไป Facebook ก็เราก็ล็อกอินได้เลยนะครับ ตรงนี้ สามารถล็อกอินได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ไอ ดี guest นะครับคืออะไรนะครับ ไอ ดี guest คือหรือว่า ไอ ดี รูปคนตัวนี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ เข้าเล่นหรือว่าเข้าใช้งานโดยไม่ระบุตัวตนนะครับ ถ้ามีการล็อกเอาท์หรือว่ามีการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ ย้ายเครื่องใหม่โทรศัพท์หายนะครับ ไอ ดี รูปคนตัวนี้ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผูกบัญชีไว้ การไม่ได้ผูกบัญชีไว้ก็คือเราไม่ได้ยืนยันตัวตน เวลามันหายไปเราก็ไม่สามารถดึงคืนได้นะครับอ่า สำหรับการผูกบัญชี Facebook หรือว่าบัญชีกับ Google นะครับ มันมีประโยชน์แบบนี้นะครับ เวลาหายเวลา เราจะกู้คืนนะครับ มันสามารถกู้คืนได้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราไม่ได้ผูกกับอะไรเลย มันจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับบัญชีรูปคนนะครับอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ